คุณผู้ชมครับตรงนี้คือบริเวณจุดลงเรือนะครับที่จะไปชมบริเวณรอบๆเขื่อนลำตะคองกันนะครับเดี๋ยวคุณหมอจะพาเราไปไหนกันบ้างครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่กรมประมงครับแล้วก็สวนเท้าสุรนารีครับไปลงเรือกันเลยครับ
ครับผม เชิญครับ
เขื่อนลำตะคองสร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นแม่น้ำลำตะคองที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เป็นเขื่อนดินสูง 40 เมตร 30 เซนติเมตร สันเขื่อนยาว 521 เมตร เก็บน้ำได้ 310 ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างในปีพุทธศักราช 2507 เสร็จในปีพุทธศักราช 2512 ใช้ประโยชน์สำหรับการเพาะปลูกทั้งในฤดูฝนและในฤดูแล้ง รวมทั้งใช้เพื่อการประปาในเขตอำเภอสีคิ้ว อำเภอโนนสูง อำเภอขามทะเลสอ และเขตเทศบาลนครราชสีมา เพื่อบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำลำตะคอง ลุ่มน้ำมูลให้ลดน้อยลงอีกด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับคุณหมอนะครับก็กำลังจะถึงสถานที่ที่คุณหมอบอกว่าจะพาไปดูกรมประมงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะพาไปที่ไหนอีกครับ
ส วนเท้าสุรนารีครับ
เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งไปชมกันดีกว่าคุณผู้ชม คุณหมอครับหลังจากที่เราได้นั่งเรือจนมาถึงบริเวณจุดนี้ตรงนี้ที่เรายืนอยู่คืออะไรครับ
จุดนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นของกรมประมงครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีนิทรรศการห้องนิทรรศการให้ดูว่าอุปกรณ์ในการจับปลาแล้วก็สัตว์สิ่งมีชีวิตสัตว์น้ำที่อยู่ในเขตนี้
ครับผม ครับ
ตรงนี้เรายืนอยู่บนสะพานที่เป็นเขตวังมัจฉาครับคือรอบๆรัศมีประมาณ2กิโลรอบกรมประมงเนี่ยจะเป็นจุดที่ห้ามจัดสัตว์น้ำ
ครับผม
ทำให้มีพวกปลาสัตว์อะไรต่างๆมาอยู่รอบเต็มไปหมดเลยก็เลยเป็นที่มาของเป็นวังมัจฉาได้
และก็จุดสะพานตรงนี้คือเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างกรมประมงไปถึง
ประมงกับสวนเท้าสุรนารีครับ
แต่เดี๋ยวตอนนี้นะครับคุณหมอจะพาผมและคุณผู้ชมเข้าไปดูนิทรรศการข้างในนะครับว่ากรมประมงที่นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมกับคุณหมอไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมกับคุณหมอนะครับก็ได้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกรมประมงแห่งนี้นะครับคุณหมอครับในนี้มีอะไรบ้างเอ่ยครับ
ครับในนี้ก็อย่างที่เห็นก็คือว่ามีสัตว์น้ำที่เขาจับได้ใน เนี่ยในเขตของเขื่อนลำตะคองเนี่ยให้ดูว่ามีอะไรอย่างเช่นตัวแปลกๆอันนี้คือปลาลาหูหรือปลากระเบนน้ำจืด
ครับผม นี่คืออะไรฮะ อ๋อ
ก็แปลกนะเพราะคนทั่วไปไม่คิดว่าน้ำจืดจะมีปลากระเบนใช่ไหมแต่ก็เป็นบางที่มีอยู่
ครับผม ตัวใหญ่ที่สุดของปลาลาหูหรือปลากระเบนเนี่ยครับที่ใหญ่ที่สุดของน้ำจืด
ที่เคยเห็นเนี่ยใหญ่สุดเนี่ยแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ที่เคยเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยก็ใหญ่ได้แบบเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณอยู่ที่3 เมตรกว่า 3 เมตรกว่าครับ โซนนี้ก็คือส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับปลาน้ำจืดที่นี่ก็ตัวอย่างวันนี้ที่เราไปมาแล้วเห็นกันมาเลยก็มีการยกยอ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับมีหลงใช่ไหมที่ให้ปลาเข้าไปแล้วก็ว่ายแล้วออกไปมาไม่ได้เนี่ยพวกเนี้ย
ฮะ ครับผม
หลงเมื่อก่อนก็เป็นไม้ไผ่
ครับผม
แต่ตอนนี้ที่เราเริ่มไปเจอเป็นตะข่ายเยอะแยะเลย
ครับผม
รอบๆข้างทาง
และนี่คืออะไรครับคุณหมอ
นี่คือไดนาโมช็อตปลาซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายปัจจุบันเราก็ไม่ให้ใช้เพราะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่ควรไม่ควร
มันทำลายทั้งปลาเล็กปลาน้อยหมดเลยถูกไหมมันเลือกไม่ได้
ครับผม ครับผม
อย่างเมื่อกี้เห็นไหมพอเขาจับได้ปลาปักเป้าเขาไม่ทานเขาก็ปล่อยลงไปแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มันเลือกไม่ได้เลยช็อตตายหมดเลย
ครับ อ่า
ดักปลาไหลครับ
อันนี้แหละฮะหมายถึงปลาไหลก็จะเข้าไปอยู่ในนี้
ใช่ครับ ว่ายเข้าไปแล้วก็อยู่ในนี้ออกมาไม่ได้
อ๋อ
นี่เขาเป็นพูดถึงเรื่องโพงพางครับโพงพางแปลว่าอะไรโพงพางก็หมายถึงว่าการที่ในรูปเนี่ยก็คือการที่เอาไม้ก็ตามไม้ไผ่สานก็ได้หรือปัจจุบันพัฒนาการอาจจะเป็นพื้นที่ของตะข่ายแหเป็นเน็ตเนี่ยขึงไปเลยวิ่งรอบไปกั้นทางน้ำตลอดแนวเนี่ย
ครับ ครับผม ฮะ ฮะ
ปัจจุบันนี้เราถือว่าผิดกฎหมายมีโทษนะครับจำคุกไม่เกิน1 ปีปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาทคือการที่เอาเครื่องมือถี่ๆเนี่ยไปวิ่งขวางทางน้ำทั้งหมดมันทำให้สัตว์น้ำติดหมดเลยทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยมันทำให้เป็นการทำลายในอนาคตเนี่ยเราจะไม่เหลือเราได้ปลาตัวใหญ่ไปแล้วแต่ลูกปลาที่โตมาเป็นอนาคตเนี่ยให้ลูกหลานเราได้ทานต่อมันไม่มี
ครับผม ไม่มีเลย ก็คือไม่สามารถเพาะพันธุ์อะไรของเขาตามธรรมชาติเลย
ครับจากเมื่อกี้ที่เราเดินมานิดเดียวจากกรมประมงที่เราไปดูเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาโชว์ปลาโชว์
พิพิธภัณฑ์เนาะ
พิพิธภัณฑ์ประมาณนี้นะเราก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับห่างมานิดเดียวเองก็คือสวนท้าวสุรนารี
ครับผม
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ที่แบบว่าเป็นสวนสาธารณะใครๆก็แวะเข้ามาเที่ยวได้
ครับผม
ด้านหลังก็เป็นฉากของวิวเขื่อนลำตะคอง
ครับ
ครับถ้าไม่ใครไม่อยากจะนั่งเรือมาเหมือนเราก็ขับรถผ่านมาก็สามารถจอดเข้ามาเที่ยวได้เลยมาเข้าห้องน้ำมาซื้อน้ำซื้ออะไรก็ได้เผื่อขับรถมาเหนื่อยล้าจากการเดินทางก็แวะเข้ามาเที่ยว
ครับผม เหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พักนะ
ใช่
คุณหมอแล้วที่อยู่ด้านหลังของเรานี่คืออะไรครับ
อันนี้บายสีครับก็อย่างที่บอกเป็นส่วนเท้าสุรนารีอันนี้ก็คือเป็นบายสีที่ทำไว้สักการะท่านย่าโมของคนโคราชนี่เอง
ครับผม อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณรอบๆกันนะคุณหมอนะไปครับ
ใช่ครับ
ตรงที่ผมกับคุณหมอได้ยืนอยู่ตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปชมกันนิดนึงคุณผู้ชมว่า เวลานักท่องเที่ยวที่เขามาจอดรถแวะพักกันเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างเชิญเลยครับคุณหมอ